สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนวันนี้จะพามาชมลูกวัวที่เกิดจากการผสมจริงนะครับ นี่ตัวนี้ครับตัวด่างเนี่ยครับ ตัวนี้ตัวพ่อเป็นเป็นชาโรเล่นะครับแม่เขาเป็นบรามันนะครับ ใหญ่ครับโครงสร้างดี ลูกวัวตัวนี้เป็น บาเล่นะครับอายุเดือนกว่าเพศเมียนะครับวัวเดือนกว่านะครับนี่ใหญ่มากครับ ใหญ่ยาว แต่ว่าออกด่างนะครับตัวนี้เพราะว่าพ่อเขาเป็นชาโรเล่ครับ นี่จะมีด่างตรงหัวด้วย ดื้อครับมีเชื้อเล่ สวยครับลูกวัวตัวนี้ พอดีมีโอกาสได้มาถ่ายให้ เพื่อนๆหรือว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อาจจะเอาไปเป็นแนวทางในการ พัฒนาวัวนะครับว่า แม่ลักษณะแบบนี้นะครับควรที่จะ ผสมพ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้จ่ายลูกสวยครับขนาดผสมตัวนะครับไม่ใช่ลูกหลอน ดูโครงสร้างครับ เป็นวัวลูกแรกนะครับตัวนี้ น้ำนมดีครับ อ้วนตับเลยครับโลก สีจะออกด่างๆนะครับ เพราะว่า พ่อพันธุ์ชาโรเล่นะครับเขาจะเป็นสีขาวนะครับส่วนตัวแม่เป็นสีแดงเป็นบรามันออกโบดๆนะครับบรามันลูกกระทบน่าจะกระทบฮินดูครับตัวนี้ ใหญ่ครับได้ความใหญ่ โอ้อยู่ไม่นิ่งเลยครับ นี่สวยครับ วัวอายุเดือนกว่านะครับตัวนี้ โตไวมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับ